สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างได้นะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีกัน ราศีมังกร ค่ะเรามาดูพลังงานนะคะ ขอเช็คพลังงานผู้ที่พบ random ชุดนี้ก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะคะพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ คุณเหมือนเป็นคนที่รักอิสระนะคะ หรือว่าตอนนี้คุณกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ อาจจะคิดวางแผนนะคะ วางแผนชีวิตนะคะ อยากจะทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างนะคะ มี7ถ้วยขึ้นมา คือคุณอาจจะมีแผนที่อยู่ในใจนะคะ ว่าอยากจะทำอะไรบ้างนะคะ ในปีนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มต้นปีใหม่มานะคะ คุณก็อาจจะอยากจะทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างนะคะ เรื่องสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะ อยู่ในหัวของคุณเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณมี passion นะคะ กับสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงหน้านะคะ แต่ตอนนี้เหมือนคุณในอาจจะเป็นด้านความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่คุณยังคงเป็นก้าวไม้นะคะ คุณยังคงมีการแอบรอใครบางคนอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าตอนนี้ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณก็อาจจะรอเนื้อคู่ของคุณอยู่นะคะ เพราะว่ามันมี King of Pentacles กับ Queen of Pentacles นะคะ คุณเชื่อว่าคุณมีคู่ของตัวเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เจอก็ได้นะคะ คุณรอคอยเนื้อคู่ของคุณอยู่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคนในใจอยู่แล้วนะคะ คุณก็แอบรอเขาคนนั้นอยู่นะคะ ค่ะมาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในตอนนี้ ไพ่ออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เขานะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ 6ถ้วยนะคะ เขายังคงมีความทรงจำดีๆกับคุณนะคะ ยังคงคิดถึงอยู่นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะเป็นความรักในสมัยเด็กนะคะ สมัยประถมมัธยมได้นะคะ ยังคงคิดอยู่เสมอ ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันได้นะคะ รักต่างวัยได้นะคะ เขาและคุณนะคะ ในตอนนี้อาจจะมีกำแพงกันอยู่นะคะ หรือว่ามีการบล็อกกันไป ไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้พูดคุยกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่นิ่งในมุมของตัวเองนะคะ แต่ว่า ในใจเขานะคะ เขามองว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ในขณะเดียวกันคุณก็มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นคนที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งนะคะ ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ เขาอยากจะขอโอกาสกับคุณนะคะ Eight of Pentacles นะคะ อยากจะติดต่อหรือพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนะคะ เป็น8ไม้นะคะ ในใจนะคะ ส่วนในใจลึกๆของเขานะคะ ค่ะมาดูกันต่อนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ ต่างประเทศได้ ต่างชาติได้ ต่างจังหวัดได้นะคะ เขาแอบส่องคุณอยู่ ดูคุณอยู่นะคะ เขารักคุณนะคะ The Lover นะคะ แต่ว่ารักครั้งนี้นะคะ อาจจะ มี หลายบุคคลก็ได้นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ เป็นสองดาบนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์ไม่ได้อ้วนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบนะคะ มีความพร้อมในตัวนะคะ เป็น เหมือนแบบเป็นคนเก่งค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ สามารถ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยตัวของคุณเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร คุณเป็นคนที่อยู่ในใจของเขานะคะ The Empress นะคะ แต่เหมือนในใจเขาค่ะมีการปัดป้องความรู้สึกของตัวเองนะคะ เจ็ดไม้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีเหตุผลบางประการนะคะ อาจจะเป็น The Lover ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกก็ได้นะคะ หรือว่ามี ใครอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องแล้วแต่บุคคลนะคะ ค่ะมาดูนะคะว่าไพ่สุขีอยากบอกอะไรนะคะ ห่วงใย พรหมลิขิต เทวดา บริวารช่วยเหลือ สักครู่นะคะ ขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ ความฝันนะคะ เขารู้สึกว่าการที่คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะว่าเป็นเพราะพรหมลิขิตนะคะ เขาห่วงใยคุณนะคะ อยากจะดูแลนะคะ อยากจะดูแลคุณ อยากจะใส่แมสให้คุณนะคะ บริวารช่วยเหลือนะคะ เขาอยากจะดูแลคุณปกป้องนะคะ ป้องกันภัยไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณนะคะ เขาอยากจะนำความรักความรู้สึกดีๆมาให้คุณนะคะ เขาและคุณอาจจะมีการฝันถึงกันนะคะ คุณอาจจะฝันถึงเขาหรือเขาอาจจะฝันถึงคุณนะคะ หรือว่าฝันด้วยกันทั้งคู่นะคะ มาดูไพ่จิ๋วกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ขอสัก5หรือ6ใบนะคะ แม่หมอจะหลับตานะคะตอนนี้ 4ใบนะคะ ขออีกสักใบหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ 5ใบ เขาแอบมองคุณอยู่นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ สมัยเรียนประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าผู้ร่วมงานได้นะคะ หรือว่าเจอในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้คุณนะคะ คุณดูอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เขาพยายาม balance ชีวิตของเขาอยู่นะคะในตอนนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวดีนะคะ เขาชื่นชมคุณนะคะ กับการที่คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเพลงอะไรที่เขาอยากให้คุณฟังนะคะ หรือว่าเป็นความรู้สึกของเขาที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้นะคะ ขอสัก3เพลงนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา น่าจะเป็นของคุณเจมส์เรืองศักดิ์นะคะ ใจฉันเป็นของเธอ ของคุณบอยพีซเมเกอร์นะคะ ระหว่างเราสองคน ของคุณเอ๊ะ จิรากรนะคะ มาดูไพ่ออราเคิล3ใบนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ลองฟังเสียงสัญชาตญาณภายในจิตใจของคุณนะคะ ว่าคุณต้องการสิ่งไหนนะคะ ขอให้ตอนนี้นะคะ คุณดูแลสุขภาพและรักษาสุขภาพนะคะ ใช่นะคะ อะไรที่คุณอธิษฐานไว้นะคะ ไพ่บอกว่าใช่นะคะ ก็คือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ